乱世に切り裂く花の座を香る命咲かせよ不滅の魂。東西南北熱帯に片っ端から熱帯打ち、あなたの空にいたかった見せたかった花の舞。
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoMoJangCH Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมอยู่เกม Black Clover Mobile นะครับผม วันนี้นะฮะก็จะมาในส่วนของการรีวิวตัว Jack Season 4 ที่กำลังจะเข้าไปซีซั่น3ของเซิร์ฟเวอร์ไทยนั่นเองนะครับผมก็จะมารีวิวเลยว่าเป็นตัวที่ ถามว่าควรเก็บไหมผมแนะนำว่าไม่ควรเก็บนะครับผมสำหรับสายฟรีแล้วก็สายเติมน้อยนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณ ไม่ได้ผ่านด่านชั้น 85 เพราะว่าคุณไม่มีราเดสคุณไม่มีไรอาและคุณอยากจะรีบผ่านแจ็คก็จะเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับผมที่ควรเอามาใช้แก้ขัดได้นะฮะแต่ว่านะครับผมย้ำว่าแต่ว่าตัวละครนี้นะครับผมจะต้องใช้ทรัพยากรในการสร้างตัวละครอย่างมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเรื่องดาวหรือว่าเรื่องการ์ดนะฮะหรือถ้าเกิดจะประหยัดเรื่องดาวก็ต้องเก็บทั้งตัวและการ์ดนั่นเองนะครับผมแล้วตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดมันปั้นสุดที่ 5 ดาวแล้วก็การ์ด 5 ดาวบอกเลยมันจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่สามารถลงผ่านได้หลายคอนเทนต์มากๆนะฮะในส่วนของตัวละครนี้อ่ะ skill เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะในส่วนของตัวละครแจ็คนะครับผม
みんなと一緒なら負ける気がしねえ。久々に先がいがありそうだな。
ในส่วนของตัวละครแจ็คนะฮะเป็น attacker สายสีเขียวนะครับผมก็อย่างที่เราเห็นเลยนะฮะเป็นตัวละครซีซั่น4ที่กำลังจะเข้าซีซั่น3ของเซิร์ฟเวอร์ไทยนั่นเองนะครับผมในส่วนของทางด้าน skill นะ skill ที่1นะฮะก็จะโจมตีศัตรูนะฮะแล้วก็ทำ damage เลือดไหลนะครับผมเป็นระยะเวลา2 turn นะฮะแล้วอีก skill หนึ่งนะฮะเมื่อเราโจมตีศัตรูที่มีสถานะเลือดไหลนะฮะจะมีโอกาส 50% นะครับผมทำการ stun ศัตรูนั่นเองนะครับผม และก็ในส่วนของ skill ที่2นะฮะทำการโจมตีศัตรูเหมือนกันครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการ buff การคำนวณผิดให้กับตัวเองนะฮะซึ่ง buff การคำนวณเนี่ยนะครับผมมาสามารถเก็บได้สูงสุด3 stack แล้วมันก็จะเป็นลูกเล่นที่จะเอาไปเล่นกับ ulti นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการเพิ่มเจาะเกราะที่เลเวล2นะครับผมแล้วก็ความแม่นยำที่เลเวล2อย่างละ2 turn นั่นเองนะครับผม ต่อไปทางด้าน ulti นะครับผมทำความเสียหายใส่ศัตรู1เป้านะครับผมและสามารถทำ damage เพิ่มเติมได้ต่อ stack ของตัว buff คำนวณนะครับผมเป็นแบบ 80% นะฮะเป็น damage ของ ATK และ MATK แบบสุ่มนั่นเองนะครับผมก็คือสมมติว่าเรามี buff เก็บ stack ไว้3 buff นะครับผมแจ็คทำการโจมตี ulti 1 hit และก็ทำการสุ่มศัตรูโดนอีก3ฮิตนั่นเองนะฮะต่อ buff ที่เป็น stack นะครับผมแล้วก็ทำการ stun ศัตรู1ตัวด้วยนะครับผม ต่อไปในส่วนของ skill ประสานนะฮะก็ทำการลบ barrier ออกนะฮะก็คือลบ barrier ศัตรูออกได้นะแล้วก็จะมีในส่วนของทำความเสียหายเพิ่มเติมนะครับผมเป็นการโจมตีเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Passive LR กันบ้าง ในส่วน Passive LR คือเมื่อถูกโจมตีฮะเพิ่มเสริมแกร่งให้กับตัวเอง 20% นะครับผม ในส่วนของ skill 2ดาวนะครับผมนะฮะเมื่อเริ่มการต่อสู้นะฮะจะทำการ buff stack การคำนวณ1 stack ให้กับตัวเองเลยนะฮะถ้าทำเป็น5ดาวก็จะเริ่ม turn ได้2 stack นั่นเองนั่นทำเท่ากับว่าถ้าเกิดเราทำที่แจ็ค5ดาวเราเข้า turn มาเราใช้ skill 2แค่ครั้งเดียวแล้วก็จะครบ3 stack นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ ต่อไปในส่วนของ skill การ์ดนะฮะก็จะเพิ่มเอฟเฟกของ ulti เพิ่มเข้ามานะฮะในส่วนของเอฟเฟกที่เพิ่มเข้ามานะฮะก็จะเป็นเอฟเฟกที่เรียกว่าบังคับมีการ์ดตัวเองเลยก็ว่าได้นะครับผมหากคุณมี buff คำนวณนะครับผมครบ3 stack นะฮะจะทำความเสียหายเพิ่มนะครับผม 500% เป็น damage สุดท้ายนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่แรงมากๆในส่วนของ damage สุดท้ายนี้นะฮะแต่ว่า damage สุดท้ายเนี่ยเท่าที่ผมแปลญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนจะเป็น damage กายภาพของตัวแจ็คนะฮะผมไม่รู้ว่ามันเล่นกับ MX Tag ได้เปล่าอันนี้ก็รอดูเซิร์ฟไทยอีกทีแล้วกันเพราะว่าภาษาไทยอาจจะเขียนอีกอย่างหนึ่งนะฮะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นอ่ะมันใช้คำว่าพลังโจมตีมันใช้คำว่าโจมตีความเสียหายนะฮะซึ่งโจมตีความเสียหายปกติของ คำว่าโจมตีเนี่ยมันก็จะเท่ากับว่ามันเพิ่มแค่โจมตีกายภาพหรือ ATK นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนะใน2เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับผมตอนเข้ามาจะเป็นยังไงถ้าเกิดมันสามารถ mix ได้ก็ mix ไปครับจะได้ผ่านชั้น 85 ง่ายเนาะ และก็ในส่วนของ passive ของการ์ดนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของมีโอกาส 35% นะฮะที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย buff เพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้น 20% ก่อนโจมตีสูงสุดอยู่ที่ 100% ตอนปลดดาวนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะฮะในส่วนของแจ็คก็ถ้าเกิดมีทรัพยากรคือจะเป็นตัวละครที่เรียกว่าโกงมากๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปรีวิวหอคอยกันบ้างนะ PVP ผมยังไม่ชัวร์ละกันเพราะว่าในส่วนของตัวแจ็คเนี่ยนะครับผมมันสามารถ kill จูเลียสได้ก็จริงเดี๋ยวว่ามันจะโดนโนเอลตบตายอยู่นะฮะ เพราะผมมันเป็นศูนย์ดาวด้วยผมจะ skill ออกไม่ทันดังนั้นคือ PVP มันต้อง5ดาวก่อนนะฮะมันถึงจะสุด ผมจะแนะนำแค่ว่ามันจะเป็นตัวละครหนึ่งที่สามารถเอามาแทนไลอาได้นิดหน่อยนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะผ่านชั้น 85 เร็วๆแล้วไม่มีลาเดสกับไลอานะฮะ ส่วนนี้ที่ผมจะใช้ก็จะเป็นในส่วนของตัววาทอสนะครับผมเอามาเร่งความเร็วให้แจ็คเนี่ยมันออก skill ได้ครบนะแล้วก็ในส่วนของวิลเลียมเอามา buff ในส่วนของตัว ATK กายภาพ 84% นะครับผมไม่ได้ buff อย่างอื่นเลยแล้วก็ในส่วนของตัวแจ็คนะครับผมก็จะเอามาในส่วนของอัพพรสวรรค์ skill ที่2นะฮะ ในส่วนของพรสวรรค์นะฮะ skill ที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของการ 20% ที่จะลด cooldown skill ที่ 2 ลงนะครับผม1 turn ก็จะใช้ดวง 1 ครั้ง ถ้าเกิดจะให้มันผ่านนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวชาร์ลอตก็จะเอามาลบพลังป้องกันนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของค่าภาษาที่เอามาลบพลังป้องกัน 70% นะฮะในส่วนของภาษาญี่ปุ่นที่เราแปลเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว ของแจ็คเนี่ยนะฮะ คือเราอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คือภาษาญี่ปุ่นถ้าเกิดแปลมันจะแปลได้ในส่วนของตัวพลังโจมตีนะฮะแต่ถ้าเกิดมันแปลได้เป็นพลังเวทแบบโดยรวมด้วยก็คือมันจะใช้ตัวอื่นได้แทนวิลเลียมแต่ถ้าเกิดมันเป็นพลังโจมตีอย่างเดียวผมแนะนำเอาเป็นวิลเลียมแล้วกันเพราะว่ามันจะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพเนี่ยได้ถึง 84% เลยนะครับผมในส่วนนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลงกันเลยนะฮะว่ามันจะผ่านได้ยังไง นะครับผมก็อย่างแรกเลยนะฮะเข้าดันมาวาทอสเปิด ulti นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัววิลเลียมก็จะ buff ให้แจ็คไปเลยก็ได้ครับ จังหวะนี้คือชาร์ลอตใช้ skill ไปเลยนะฮะ แล้วก็ตัวของแจ็คเราก็จะออก skill ที่2นะฮะโดย skill ที่2เนี่ยเรามีโอกาสสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 20% ด้วยผลของการ์ดนะฮะแล้วจะมีโอกาสที่ 35% แต่ผมปลดไป1ดาวก็จะเป็น 48% นะครับ ตอนนี้ได้ buff คำนวณมา1 stack แล้วนะฮะต่อไปตัววาทอสตีปกติไปเลยเพื่อเพิ่มความเร็วให้กับตัวแจ็คนะฮะ แล้วก็ในส่วนของวิลเลียมจะกดเสริมแกร่งไปเลยก็ได้แต่ว่าไม่ต้องนะฮะกดโจมตีปกติไป แล้วก็ตัวชาร์ลอตตีปกติครับ ตอนนี้คือ skill แจ็คติด1ครั้งแล้วเท่ากับว่าเข้าเงื่อนไขครบแล้วนะฮะ วาทอสตีปกติเหมือนเดิม วิลเลียมผมจะ buff ไปเลยนะฮะ ส่วนตัวชาร์ลอตพอเข้า turn ที่3ถ้าเราไม่มั่นใจว่าตัวชาร์ลอตเราจะ cooldown ทันหรือเปล่าให้ตีปกติไปก่อน แล้วก็ตัวแจ็คก็ตีปกติไป วาทอสตีปกติครับ ตัววิลเลียมตอนนี้นะฮะก็จะ buff เสริมแกร่งไปเลยก็ได้นะฮะ แล้วก็ตัวชาร์ลอตตอนนี้เข้าสู่ turn ที่2นะทำการใช้ skill ที่2เลย ติดหมดนะครับแล้วก็ตัวแจ็คนะฮะเก็บ stack ที่3ด้วย skill ที่2วาทอสแช่ตีครับ วิลเลียมใช้ skill ที่2ครับเพิ่มพลังให้แจ็คนะฮะ แล้วก็วาทอสผมจะ buff ไปเลยนะฮะเพิ่มโฟกัสนะครับผม แล้วก็ตัวชาลอตใช้ท่าประสานนะฮะ แจ็คทำการโจมตีครับแล้วก็ยิงอีกฮิตหนึ่งครับ 240,000นะฮะแล้วก็รอบนี้เราจะใช้ ulti ของแจ็คเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิด buff อะไรครบตามเงื่อนไขครบที่ผมบอกคือมันก็จะทำ damage ได้พอๆกันนะฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ damage ยังไม่พอให้ไปเพิ่มในส่วนของ cri dam ก็ได้นะครับผมแต่ cri dam ผมน้อยนะผมเลยไปเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีแทนตอนนี้เลือดบอสจะเหลืออยู่ที่1,200,000นะฮะแจ็คน่าจะทำ damage ได้อยู่นะ
てめえの。うわけけ、次はドイツだ。
เรียบร้อยครับ ก็จบกันไปแล้วในส่วนของ damage ของแจ็คที่ทำได้นะเดี๋ยวเรามาดู damage กันนะว่าทำได้เท่าไหร่ครับ2 ล้านนะฮะรวมได้2 ล้าน 1นะฮะในส่วนของตัวแจ็คนะฮะก็อย่างที่เห็นนะฮะคือมันต้องใช้ดวงครับผมก็คืออย่างแรกเลยที่เราต้องติดนะฮะก็จะเป็นในส่วนของการ ติดพรสวรรค์นะฮะ1ครั้งนะฮะผมในดันถ้าเกิดติด2ครั้งก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะฮะก็เป็นในส่วนของเอฟเฟกต์การ์ดตัวเองที่เป็นโอกาสที่จะเพิ่มความเสียหายให้ตัวเองก่อนโจมตี 20% ซึ่งถ้าเกิดติดก็จะช่วยได้เยอะนะครับผมซึ่งผมก็รีหลายรอบแหละกว่าจะติดเพราะ 20% มันก็ไม่ใช่แบบ น้อยๆแต่ปกติคือเราก็รีกันหลายรอบอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดของไม่ถึงไม่ได้แบบเป็นสุลต่านคือ เราต้องเติมเรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะโอเคก็จะประมาณนี้นะฮะในส่วนของคลิปใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะกันนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนำคลิปต่อไปนะครับผมก็ เดี๋ยวมาเจอกับรีวิวเฟโกเรียนหรือชาร์ลอตต่อนะครับผมเรื่อยๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ฮะโอยาซึมิบ๊ายบาย
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日君とよ希望とよ。